สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมได้มา เที่ยวสวน มะพร้าวนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ชิมมะพร้าวดูนะครับ ว่ามะพร้าวมีรสชาติ เนื้อใช้ได้ไหมแล้วก็รสชาติของน้ำเนี่ยมีความหอมขนาดไหนนะครับ วันนี้จะลองชิมมะพร้าวให้ดูนะครับครับ เอาลูกนี้ล่ะ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับมะพร้าวลูกใหญ่ครับ มะพร้าวบ้านแพ้วก้นจีบลูกใหญ่นะครับเนี่ย แล้วก็ วิธีการก็คือใช้ ครีมปากนกแก้วตัดนะฮะง่ายครับ แต่วิธีการสอกก็ใช้มีดนะครับ นี่ สอกอย่างนี้เลยนะฮะ เริ่มจะไม่คมแล้วมีด นี่ครับ มะพร้าวบ้านแพ้วก้นจีบ ลูกใหญ่นะครับโอ้โห โอ้เนื้อ กำลังทานเลยนะครับ ลองดูว่ามีรสชาติหอมไหม มีกลิ่นหอมเลยนะครับแล้วก็เนื้อก็หนาด้วยครับ ชื่นครับ น้ำมะพร้าวหอมแล้วก็ เนื้อก็หนาด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ สวนมะพร้าวสิงห์บุรีนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะสวนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ